ผู้ที่ประมาทเนี่ยผู้นั้นแหละ นะจะเป็นผู้ขวาง ขวางจิตใจตัวเองที่เข้าไปสู่มรรคผลนิพพานระยะ เพราะนิสัยของปุถุชนจึงชอบตำหนิ นะเพราะมีทิฏฐิมานะ ตัวนี้อ่าเพราะความไม่รู้ นั่นแหละท่านจึงเรียกผู้ประมาท นะ
อาจารย์อาจารย์ครับแล้วถ้าเกิดว่าในร่างมันมีสองสองบุคลิกเราสองลักษณะนะครับทั้งดีด้วยและไม่ดีด้วยนะครับ
อ๋ออันนั้นมันเป็นเรื่องของอารมณ์ ไม่จริง ไอ้สองตัวนี่เป็นตัวหลอกไอ้ดีกับไอ้ไม่ดีเนี่ย แต่ทำไมเรารู้ล่ะทำไมไม่อยู่กับไอ้ไอ้รู้ล่ะ
เวลามันขึ้นมามันเอาไม่อยู่ครับ
ไม่เอาไม่อยู่เราเราไม่อยู่กับตัวนี้เราไปอยู่กับไอ้นั่นสิ ใครเป็นคนเห็นว่าไอ้ดีกับไม่ดีล่ะทำไมไม่อยู่กับไอ้เห็นล่ะ ฮะ
บางทีเขามันขึ้นมาคุมไม่อยู่ครับ
มันต้องไปคุมมัน ไปคุมมันทำไมเราก็อยู่กับผู้รู้สิ ไอ้พวกนั้นถูกรู้นะไอ้ดีกับไม่ดีนะแต่เรานึกว่าเราเป็นเราไง
ครับมัน
เออเนี่ยหลวงตาเขาผ่านมาตัวนี้มาเมื่อก่อนเราก็โอ้กลัวบาปกลัวกรรมมันนะ
ครับมันมัน
มันคิดไม่ดีไง
ครับใช่ครับ
อ่าแต่ทีนี้ถ้าเรารู้หรอกแล้ว มันไม่ใช่เราเนี่ยมันอันเดียวกัน
ครับ
อย่าลืมนะมันอันเดียวกันนะระหว่างไอ้ดีกับไม่ดีเนี่ยมันเป็นคนเดียวเดียวกันนะ
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่เรารู้สึกตัวมันก็ดี
ครับ
แต่ถ้าเราเผลอไปมันก็ไม่ดี
ใช่ครับใช่ประมาณนั้นครับ
เห็นไหมมันเกิดทีละอย่างนะมันนี่เกิดพร้อมกันเราต้องดูตัวนี้สิ
ครับ
ฮะ
ครับประมาณนั้นครับ
เออนั่นแหละเราต้องฝึกดูให้เห็นว่าโอ้มันมันอันเดียวกัน
ครับ ครับ
ท่านถึงว่ามันเกิดไม่พร้อมกันระหว่างดีกับชั่วไอ้มันขึ้นมามันไม่ใช่เรานะ
ใช่ครับ
แต่เราทำไมไปทุกข์กับมันล่ะ เพราะว่าเราก็นึกว่าเราเราคิดใช่ไหม
ครับใช่ครับประมาณนั้น
เห็นไหมเพราะว่าไอ้ไอ้ตัวที่เห็นเนี่ยทำไมไม่อยู่กับไอ้ตัวที่เห็นอย่าไปอยู่กับตัวที่คิดสิ
อย่าอย่าเป็นมันใช่ไหมครับ
อย่างสมมติว่าเออมันคิดไม่ดีมาเราเห็นเนี่ย เห็นไหมโอ้เนี่ย เราก็กลับมาอยู่ฐานของ ลมซะ อ่าเราอยากเข้าไปทุกข์กับมันปล่อยมันเดี๋ยวมันก็ดับเองมันตั้งอยู่ไม่นานหรอกแม้แต่ทุกข์ เอาสิมึงจะหายนะทุกข์ ไม่ใช่ความคิดเนี่ยที่บอกว่าให้หยุดความคิดเนี่ยไม่ใช่ไปห้ามความคิดนะ ไม่ใช่ไปคิดเพื่อจะห้ามความคิดนะ เรากลับมาอยู่ในฐานเราเห็นเนี่ยเห็นไหมรู้เท่าทันคือวางมันอะ เราจะไปปรุงไม่ปรุงมันก็ดับแม้แต่เอานิมนต์มึงคิดมาเลยอย่างเงี้ย ฮะ ฮะ นิมนต์มึงคิดมาเลยถ้าเราฐานเราแน่นเนี่ยไอ้ดีไอ้ชั่วไม่มีความหมายอารมณ์พวกนี้มันเป็นแค่มายาเห็นไหม
ครับ
มันไม่เที่ยง เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ชั่วเดี๋ยวก็ไม่ดีอะไรประมาณเนี้ย มันก็เกิดเวทนาเวทนานี้ก็ไม่เที่ยงไม่ใช่เรา
ครับ
เห็นไหม แม้แต่อารมณ์เนี่ยแม้แต่ความสงบนี่ก็ไม่ใช่เรา สงบเนี่ยก็เป็นอารมณ์ แต่เราก็ไปเอาพวกอารมณ์พวกนี้มาเป็นเราเราอยากสงบ ที่จริงไม่ต้องสงบเราอยู่กับตัวรู้ตัวเห็นเนี่ยเนี่ยเราเอาอารมณ์มาเป็นจิตจิตเป็นอารมณ์เราแยกกันไม่ออกเพราะว่าเราไม่อยู่กับตัวรู้ เรากลับไปเอาพวกที่ สมาธิหรืออารมณ์พวกสงบมาเป็นเรา ฮะเราเลยแยกแยะไม่ออกเลย นะเพราะฉะนั้นเราอยู่ในฐานของอานาปานสติเนี่ยเอาสติมาอยู่แล้วเราก็จะไม่ไหลเราก็จะเห็นอารมณ์พวกนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเห็นไหม สุขทุกข์ก็ตามมันเกิดที่ละที่ทีละอย่างมันจะเกิดพร้อมกันเนี่ย ทุกอย่างเกิดทีละอย่างรักษาฐานเพื่อจะไม่ให้ไหลเข้าไปสู่ตัวนั้น
ผมจะตาม ครับ
เขาเรียกกรรมฐาน เราจะเห็นแจ่มแจ้งการทำงานของขันธ์ห้าหรือปฏิจจสมุปบาทไง
เบื้องต้นนี่ถ้าวางให้ได้ไวที่สุดนี่พอไหมครับหลวงพ่อ
ว่าใช่วางให้ไวที่สุดพอวางให้ไวที่สุดคำว่าวางตัดกระแสการเกิดให้ไวที่สุดนั่นแหละคือการภพชาติมันสั้นลง ถ้าไม่ได้ดูที่อื่นหรอก ถ้าสั้นลงเมื่อไหร่นั่นแหละการเกิดของเราก็จะสั้นลงด้วย สั้นลงสั้นลงสั้นลงจนสติมีกำลังจนเกิดไม่ได้ทีนี้ดับลง และทีนี้ไม่เกิด
ผู้ฝึกใหม่ก็จะคิดว่าพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยต้องมีเทคนิคเยอะแยะมากมายก็เลยคิดไปทั่ว แบบ
ใช่เขาคิดว่าอ่าพระอรหันต์นี่ต้องรู้ไปหมด ฮะที่จริงรู้ตัวเดียวเนี่ยแหละ ฮะ รู้ตัวเองนี่แหละรู้จิตตัวเองนี่แหละ มันไม่ต่างกันหรอก เห็นไหมการรู้แจ้งโลกไม่ใช่ไปรู้อย่างที่เขาคิดนะ รู้ตัวเองเนี่ย รู้หมดเลย เพราะไม่ต่างกัน กิเลสโลภกับหลงตัวเดียวกันเห็นที่จริงมันไม่ยากเลยแค่มีสติต่อตามเห็นความคิดการเกิดขึ้นเห็นปฏิจจสมุปบาทเนี่ย มันไม่ได้เกิดก่อนนะ มันเกิดทีหลัง ตัวเราเนี่ย เห็นไหมเกิดเวทนาเกิดตัณหาค่อยอุปาทานเห็นไหมเกิดภพเกิดชาติชรามรณะมันเกิดทีหลังไอ้อุปาทานเนี่ย มันไม่ได้เกิดก่อนนะ เพราะสติเราไม่ทันไงเราเลยไม่เห็นกันเกิดเวทนาก็เกิดตัณหาความอยากไง ฮะแล้วค่อยเกิดอุปาทานคือปรุงแต่งนั่นเองอุปาทานนี่คือตัวปรุง ฮะ ตัวเกิด ฮะถ้าไม่มีอุปทานไม่มีหรอกปฏิจจสมุปบาทขาดเลย วงจรตัวนี้ขาดเลย ฮะ เพราะขาดก็ทำงานไม่ได้ก็หยุดหมด เห็นไหมวัฏสงสารก็หยุดเลย เพราะไม่มีตัวเรา ตัวเราไม่เกิดถ้าเราไม่คิดมันคิดเนี่ยเราก็ไม่เกิด
ครับ
เพราะเราไปเราคิดเราปรุงต่อไปนั่นแหละเราวางไม่ได้ ฮะ จะเห็นชัดเจนเลย ไม่ต้องไปถามคนอื่นเลย ฮะ ขออย่างเดียวว่าเราจะอยู่ในวิหารธรรมหรืออยู่ในฐานของอานาปานสติได้มากน้อยแค่ไหน จะมีกำลังขนาดไหนฐานเราจะแน่นขนาดไหน เข้าใจไหม นี่คือการฝึก ไม่ใช่ไปคิดเอาไม่ใช่ไปนั่งคิดพิจารณาทำข้อนั้นหมายความว่าอย่างนั้นอย่างนี้เขาเรียกนักวิจัยธรรม ใช้เหตุใช้ผลของตัวเองตอบตัวเองถามตัวเอง ไม่มีทางที่จะตัดกระแสอารมณ์ได้แค่เปลี่ยนอารมณ์ได้ นะ ไม่มีทาง นะ ถ้าไม่ฝึกเข้าไปให้มันพอดับพอดีระหว่างสมถะและวิปัสสนา นะที่จะไป balance กันเพื่อจะทำลายวงจรตัวนี้ได้ นะ เพราะฉะนั้นบุคคลใดก็ตาม จะพูดยังไงพูดดีใช้โวหารไร้วาทกรรมวลียังไงใช้ปรัชญายังไงศาสนาพุทธเราไม่ได้มีปรัชญานะเป็นของจริงเป็นสัจจะ ไม่ใช่โวหารนะ เพราะโวหารหรืออ่าสมมุติบัญญัติต่างๆที่เขียนขึ้นมานั้นเป็นสมมุติบัญญัติ ถ้าไม่เอาสมมุติบัญญัติมันก็คุยกันไม่ได้สื่อสารกันไม่ได้ เขาถึงเรียกสมมุติบัญญัติเราแต่ว่าธรรมะที่จริงเนี่ยมันออกจากสมมุตินะ นอกเหตุเหนือผลนะ ไม่อยู่ในเหตุในผลที่จะไปคิดนะเพราะฉะนั้นนิพพานหรือ การเข้าไปถึงสู่สภาวะธรรมถึงไม่เข้าไปถึงด้วยความคิด ความคิดเข้าไปถึงไม่ได้
ไม่มีทาง
ไม่มีทาง ที่แกจะไปคิดเอา นะใครก็คิดเอาได้งั้นก็ เพราะฉะนั้นแกต้องว่างจากความคิด เข้าถึงการไม่คิด เขาจะเห็นความว่าง เขาจะเห็นสุญญตา